สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า รายได้พิเศษ รายได้พิเศษจากงานประจำจ้ะพี่น้อง กระป๋อง นี่ เก็บไว้ห้องใต้ดิน นี่ สินับ นี่ไอไอนี่เก็บใส่ถุงไว้แล้ว ประมาณสองอาทิตย์กว่า เกือบสามอาทิตย์จ้ะนี่ นี่ สาสิสามถุง อันนี้ เกือบสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์จ้ะนี่สองถุงนี่ กับอันนี้ อันนี้พูดนะพี่น้อง <laughs> อาหยาอยู่เบิ่งนะแม่นหมดเด้นี่จ้ะนี่สิเก็บท่อนใส่ถุงดำนะจ้ะ นะจ้ะ รายได้พิเศษอันนี้ ได้หลายก็เงินเดือน YouTube ได้หลายก็เงินเดือนพี่ยูอยู่ <laughs> นี่ สิเก็บทอนทอนกันแม่นหมดเลยพี่น้องโอ้ยนี่แหละ อันนี้ได้ ได้หลายดิพี่น้องเดือนละ ประมาณ เจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยลังเทียกับแปดร้อยพี่น้องเขาเก็บไปขายเนี่ยกระป๋องเนี่ย นี่แหละ รายได้พิเศษของเฮาเนาะ เก็บมา เฮาก็เก็บแยกจังซี่ล่ะจ้ะเก็บแยกกระป๋องอัน อันเนี้ย อยู่ห้องใต้ดินหนาวหนาวดอกจ้ะนี่ เฮาสิเก็บจังซี่ล่ะเก็บท่อนกัน เอา เก็บท่อนกันจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ โอ้ยรายได้พิเศษเนาะได้หลายอีหลีเดิพี่น้องบ่แม่นได้เดือนละเดือน เพราะว่าเฮาเก็บสะสมนะลางมื้อก็ได้มามื้อละถุงซ้ำนี่นะ นี่มื้อละถุงนี่ก็ถุงเฮาก็หิ้วมานี่จ้ะหิ้วมาจากบ่อนเฮ็ดงานนี่ ลางมื้อก็ได้มาถุงบักใหญ่จังซี่เลยนี่นี่ นี่ นี่แม่นหมดละจ้ะมื้อนี่ถุงเต็มอยู่เนี่ยสิเก็บท่อนสิ สิท่อนท่อนสะสม ไว้ สิได้หลายถุงเติบอยู่นี่มื้อนี้มื้อนี้ที่เก็บเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ประมาณสองเกือบสามอาทิตย์ที่แล้วจ้ะ นี่ รวมกันอันนี้ก็อันนี้ก็ วันนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์นี่จ้ะนี่สิเก็บสะสมนี่แหละจ้ะ เก็บไปหยอดไปหยอดตู้เฮาก็ได้เงินมา ห้าลังเดือนนี่ได้หลายช่วงช่วงหน้าร้อนนี่สิได้หลายพี่น้องเพราะว่าหน้าร้อนมันร้อนเนาะเขาเจ้าก็ พวกอ่าลูกค้าเขาเจ้ามาพักเขาเจ้าก็ซื้อน้ำขวดน้ำหยังมากินกันอุ้ย ได้เงินทั้งนั้น นี่แหละจ้ะยอมรับว่าเก็บ เฮาจะเก็บจากที่ทำงานของเฮานะขวดพวกนี้เฮาเลิกงานเฮาก็หิ้วมาบ้านนะ ไม่ไม่สนไม่อาย ขอให้ได้เงินไม่เคยอายค่ะ <laughs> หิวบ้องแรงบ้องแรงมามือละถุงสองถุงจ้ะ เดี๋ยว สินับ อ่า อันนี้ อันนี้ที่เก็บไว้แล้วนี่นับไว้แล้วประมาณเกือบสองร้อยจ้ะนี่ถุงนี่ เกือบสองร้อยโคนจ้ะ อันนี้ก็ร้อย อันนี้มันเป็นขวดใหญ่ขวดละสองบาทสองโคนนะจ้ะนี่ขวดละสองโคนก็สิได้อยู่อันนี้กับสองร้อยสองร้อยกว่าอันนี้สองร้อยนี่แหละถุงแต่อันนี้บ่ทันได้เต็มนี่จ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง รายได้พิเศษ ของข่อยก็ได้ เดือนหนึ่ง บ่ต่ำก็ บ่ต่ำก็บ่ต่ำก็ มันมันมันแล้วแต่ละเดือนนะจ้ะแต่ช่วงหน้าร้อนมันสิได้หลาย ช่วงหน้าร้อนนี่ได้หลายอีหลี ยอมรับเลย เดือนหนึ่งนี่ก็สิ เดือนนี้บ่แน่ใจบ่เพราะว่าเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วได้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสามสิบกว่าคนจ้ะสามสิบเอ็ดสามสิบสองคน หน้าร้อนนะได้หลายอีหลีพี่น้องยอมรับเลยหิวมากจนแบบโอ้ยทั้งเมียเฮ็ดงานทั้งหิวมากหน้าร้อนได้ ได้เกือบแปดร้อยอยู่เดือนหนึ่งจ้ะแปดร้อยคนจ้ะ แต่ว่าหน้าหนาวลงมามันก็สิเพราะว่ามันมันเย็นเนาะ เขาเจ้าก็บ่ค่อยกินกันปานใด แต่ก็ได้อยู่หกเจ็ดร้อยอยู่จ้ะโอเคนี่ละพี่น้องเดี๋ยวสินับ นี่ละ สินับ สินับทอนทอนกันว่ามันสิ สิได้ยักถุงเนาะโอเคจ้าแค่นี้ก่อนนะจ้ะเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยสิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ เต็มถุงแล้วพี่น้องนี่ นี่สี่ถุงเลยบาทนี่ สองถุง สามถุง สี่ถุง อันนี้สิได้หลาย เมื่อกี้นับเบ็ดเซ็ตนะพี่น้องเมื่อกี้นับเบ็ดเซ็ตแล้วมันบ่เนี่ย เมื่อกี้บ่อนนี่พื้นพื้นเต็มเมื่อกี้หกหกเมื่อกี้ พื้นหกหกเมื่อกี้บ่อนนี่ กี้เก็บเคี่ยมืออัน ถุง เนี่ยได้เมื่อกี้นับแล้วได้ งวดสุดท้ายนับไปเสร็จไปบางหันได้สามร้อย สามร้อย แปดสิบเก้าโคนจ้ะ สามร้อยบวก บวกสองร้อยบวกสี่ร้อยสี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยได้เจ็ดร้อยกว่าโคนนี่จ้ะ เนี่ย เจ็ดร้อย ยี่สิบเก้านี่แหละ สี่ถุงเลยพี่น้องนี่สี่ถุงนี่ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่า เต็มทุก เต็มทุกอันจ้ะ สามร้อยได้อันงวดสุดท้ายได้สามร้อยเท่าไหร่แปดสิบ แปดสิบเก้านี่เนาะประมาณนี้สามร้อยแปดสิบเก้ากับสี่ร้อยยี่สิบสาม สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยได้แปดร้อยกว่าอยู่ <laughs> ตกเหล็กนี่ละพี่น้อง สี่ถุงเลยเต็มเลยจ้ะนี่เต็มทุกถุงนี่แหละนี่เพราะมันเป็นถุงแบบนี้เนาะ นี่แต่ว่าถุงลักษณะไอ้ถุงอันเนี้ยมันสิได้หลายเพราะว่ามันเป็นขวดขวดสอง ขวดสองโคนจ้ะนี่อันนี้มันสิได้หลายมันสิมีสองถุงนี่ นี่ถุงหนึ่งอันนี้ มันสิเป็นขวดนี่แบบนี้ขวดแบบนี้ขวดใหญ่ถ้าเป็นขวดใหญ่สิได้หลายนะพี่น้องขวดใหญ่แบบนี้ มันสิได้สองนะ นี่แหละพี่น้องโอเคจ้ะแค่นี้แหละ รายได้พิเศษจากเงินเดือน จากการเฮ็ดงาน เงินเดือนก็ต่างหากอันนี้รายได้พิเศษก็ต่างหากโอเคนะจ๊ะพี่น้อง แค่นี้เนาะจ้าเนาะ